ทุกท่านได้รับความสุขความประทับใจตลอดช่วงเวลาที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้เวลาสมควรแล้วดิฉันก็ขอเปิดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศ กรรมส่งเสริมเทศกาลท่องเที่ยวเทศกาลดอกบัวตองบานบนดอยแม่อูคอปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้
เอ่อขออนุญาตเรียนถามนะครับ ในฐานะ นี่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
นราธิวาส
นราธิวาสนะครับ อ๋อใช้เวลาเดินทางมากี่วันครับ ถึงทุ่งบัวตอง สามวัน
สามวัน
ครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ มามาภาคเหนือก็ทำให้ รู้สึกอบอุ่นมากเลยครับ
อ๋อ ครั้งแรกในชีวิตใช่ไหมครับ อ๋อ โอเค ขอบคุณมากครับ